อืม ดีใจมากที่แบบ ได้มาเที่ยวทะเลในรอบ กี่ปี ที่ไม่เคยได้มาทะเลนานแล้ว เพราะว่า เป็นหนี้เยอะ
แล้ว
ไปไหนไม่ได้เพราะว่า
แล้วจะลงจะลงน้ำไหม
อ่าก็กะว่าจะลงน้ำแต่ครั้งนี้จะไม่เอาอะไรลงไปกินในน้ำเหมือนเมื่อก่อนอีก
มันจะลากจะลากไก่ลงไปกิน
เพราะว่าภาพ ภาพพจน์มันไม่ดี
จะลากไก่ลงไปกินได้หรอ
เดี๋ยวนี้บางทีก็ไม่ค่อยกินไก่ดิบ ก็เน้นเป็นพวกลูกเจี๊ยบ ทีเดียวคำเดียวหมดบางทีก็หัวแมว
ได้เวลาแล้ว อ่ะเสร็จหรือยัง ได้เวลาที่เราจะต้อง ไปจุ่มจุ่มน้ำกันแล้วเด้ ชุดชุดว่ายน้ำ
เสียดายอ่ะ ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาพอดีขับรถเลยมาแล้วก็เลยแบบมืด ก็คงต้องค้างที่เนี้ยก่อน แต่ติดตรงที่ว่าเราก็ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าที่มาเปลี่ยนเล่นน้ำไปด้วย ก็เลยแบบเฮ้ยทำไงดี ก็พอดีเขาหาชุดได้ในรถที่แบบทิ้งๆไว้ก็ ก็ได้วะ อย่างเงี้ย
อืม
ไหนๆมาเราก็เล่นน้ำค้างที่นี่สักคืนก็ดี
แย่ แล้วเดี๋ยวก็ไปนั่งกินเบียร์
ว้ายไม่กินหรอกของมึนเมาวันนี้วันพระนะมึง
โอ้โหท่านั่ง ไป
อ๋ออะไรมา
ไปลงน้ำกัน ขาตั้งกล้องรุ่นใหม่
ได้เลย
เป็นเงือกน้อย เงือกน้อยลอยคอ